สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน โอ้โห ดูเจ้าซานต้าค่ะ เจ้าฟินใหญ่เลยค่ะทุกคน นี่พี่บุ๋มบิ๋มจะกลับบ้านแล้ว พรุ่งนี้ใช่ไหมคะบุ๋มบิ๋ม
ใช่
ค่ะ พี่บุ๋มบิ๋ม พี่บุ๋มบิ๋มสวัสดียังคะลูก สวัสดีค่ะ บุ๋มบิ๋มจะกลับบ้านแล้วค่ะทุกคน เขาเข้ามาเล่นกับ ซานต้า เอ้ย มีคนลูบหัวให้ แล้วพี่ด้าไปไหนเนี่ย
อยู่นู่น
ฮะ
อยู่นู่นใต้
ไหน ไหนอะลูก
ใต้โต๊ะ
อ๋อ อยู่ใต้โต๊ะเหรอคะ อ๋อ พี่ด้าครับ พี่ด้าหนีบุ๋มบิ๋มค่ะทุกคน <laughs> แต่ซานต้าชอบค่ะทุกคน เนี่ย ตาเอ สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้โห ทุกคนดู เออ ดูว่าบุ๋มบิ๋มไปหรือยัง หรือมาจะเริ่มหามองเขา สวัสดีครับ เออ ไปดูที่บุ๋มบิ๋ม ไปเล่นกับพี่บุ๋มบิ๋มหน่อยไป บุ๋มบิ๋มจะกลับบ้านแล้วไป ไป เร็ว บุ๋มบิ๋มจะไม่เห็นหน้าพี่บุ๋มบิ๋มแล้วนะ ตั้งอีกนานเลยนะลูก อีกนานเลยนะ ไปดูสิ บุ๋มบิ๋มเกาคอหน่อยลูก เออ เกาคอหน่อยลูก เออ เดี๋ยวทุกคนดู กล้ากล้ากลัวๆค่ะทุกคน แบบนางไม่ค่อยชอบเด็กอะค่ะ แพนด้า เนี่ยดูเจ้าซานต้าชอบ ได้กับพี่บูบิมไหมลูก สวัสดีครับ อ่ะ ได้กับแม่ก็ได้มา อ่ะ นั่งลง นั่งลง เร็ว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  อ่ะ มาแม่เกาให้ก็ได้มา แม่เกาคอให้เนาะ วันนี้เขาเป็นอะไรก็ไม่รู้ค่ะทุกคน เนี่ย วีนวีนหน้ามุยมุยเนี่ยค่ะ หน้ามุยมุยเนี่ย เนี่ย <laughs> มองหน้าบุ๋มบิ๋มค่ะทุกคน เขา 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 พี่บุ๋มบิ๋มเขาก็อยากจะเล่นกับแพนด้ากับน้องๆ ซานต้าที่ชอบเลยค่ะ ซานต้าที่ติด เนี่ยก็นั่งเกาคอกัน โอ้ย ดูดูพี่หมีครับ พี่หมีนอน สบายเลย พี่ดาครับ พี่ดาทักทายแม่แม่หน่อยลูก ทักทายหน่อยครับ พี่ดากินข้าวยัง นั่งลง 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 อ่ะ กินข้าวยัง โอ้โห ยังอีกแล้ว ทำไม อ่ะ กินขนมบุ๋มบิ๋ม เอาขนมมาบุ๋มบิ๋ม เร็ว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  มีขนมมาลูก ขนมมา ไป ขนมมาลูก ขนมมานะ ไม่ใช่ลูก เออ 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 นั่นก็ได้ลูก เอาถ้วยมาด้วย เอาแกะมาห่อใหม่เลยลูก แกะห่อใหม่เลยค่ะ ค่ะ มา มา เร็ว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  มาทางนี้ลูก ไปทางโน้น ทางโน้นลูก ทางโน้น เออ ไป พี่ดาออกมาลูก ออกมาเร็ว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  เห็นขนมดูดิคะ จะออกมาไหม มาออกมาลูกเร็ว เขย่า เขย่า บุ๋มบิ๋ม เขย่าลูก เขย่า เขย่า อ่า กินขนมกับพี่บุ๋มบิ๋มแล้วไป แกะมาลูก แกะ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  เอามาให้น้องให้ซันต้าด้วยลูกให้ซันต้าด้วยน่ะเห็นไหมเดี๋ยวพี่ด้างอนนี่ให้พี่ด้าก่อนให้พี่ด้าก่อนให้พี่ด้าก่อนอ่ะให้พี่ด้าก่อนเดี๋ยวให้พี่ด้าก่อนเดี๋ยวเอาถ้วยมาลูกให้ซันต้าด้วย เดี๋ยวซันต้าอย่าเพิ่งลูกให้พี่ด้าก่อนเดี๋ยวพี่ด้างอน เดี๋ยวเดี๋ยวรอรอพี่บุ๋มบิ๋มเอามาให้ลูกนะเดี๋ยวพี่บุ๋มบิ๋มนู่นนู่นของซันต้าอยู่นู่น เขางอนเขาจะไม่กินทุกคนเวลาถ้าเกิดมีคนมาแย่งอย่างเงี้ย อ่าพี่ด้าเขาจะไม่เอาเลย น้องลิศเอาไหมคะพี่ผ้าเอาไหมลูก วันนี้เด็กๆอยู่กันครบนะคะทุกคนนอนกันคนละมุมเลยค่ะ มีเรามีพี่เลี้ยงเด็ก พี่เลี้ยงเด็กจะกลับบ้านแล้วคิดถึงจังเลยคิดถึงเปล่าคิดถึงไหมคะ ถึง น้องลิศเอาไหมคะ ลิศจ๋า น้องลิศนอนบนสูงสูงค่ะทุกคน นี่นี่ซื้อมาให้น้องลิศนะคะทุกคนขนมเนี่ยน้องลิศจะ มันมันน้องลิศนางไม่กินอาหารเม็ดนะกินแต่เปียก แล้ว พี่ดากินไม่หมด รีบไปเลยรีบวิ่งเลยโอ้โหดูซันต้า ซันต้าเก่ง พี่หมีกินข้าวยังลูก พี่หมีมากินข้าวเร็ว ข้าวพี่หมีลูก นี่แหละค่ะทุกคนวันๆนี้ก็ ยุ่งอยู่แต่กับหมากับแมวนี่แหละค่ะ <laughs> อ่ะซันต้าเอาอีกไหมลูก ต้ากินเก่งซันต้ากินเก่งนะคะทุกคนนางตัวใหญ่นะ อืม อายุเท่ากับน้องอลิสเลยนะซันต้านี่ขวบกว่าแล้วค่ะจะสองขวบแล้ว น้องอลิสยังตัวเล็กนิดเดียวอยู่เลยค่ะ ซันต้านี่ตัวใหญ่ แล้วกินง่ายด้วยค่ะซันต้าเนี่ยอาหาร อาหารเม็ดค่ะเขาหิวก็จะกินเองถ้าเรามาเทใส่ถ้วยให้อย่างเงี้ยซันต้าบอกแม่ไม่ต้องเดี๋ยวผมหากินเองแต่นอกจากอาหารเปียกอะค่ะเทให้ก็จะกินอยู่ ถ้าให้อาหารพี่หมีแล้วใช่ไหมคะทุกคนให้แล้วก็ต้องเก็บ คว่ำขึ้นไม่งั้นเดี๋ยวมดขึ้นแต่ถ้าพี่หมีไม่กินใช่ไหมคะ แม่ก็จะเก็บเลย ก็คือ นางก็จะรีบกินค่ะเพราะว่าเขาจะกินแค่ เป็นเวลาค่ะเข้ามาก็คือได้กิน ดูชายแพนด้าเขาหายไปไหนแล้วเดี๋ยวจะไปแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวไปก่อนครับ อ่ะมาไปก่อนเร็วเร็วเร็วหลบอะไรนะ สวัสดีครับ ค่ะ สวัสดีครับ เสียงดังดังค่ะทุกคนข้างนอก พี่ดาครับ ดาครับ ไปแล้วนะครับ สวัสดีนะคะ ทุกคนที่ติดตามเพนด้ากับน้องๆนะคะ สวัสดีครับ เออเก่ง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 เพนด้าทำไมลูกเพนด้ากลัวพี่บุ๋มบิ๋มเหรอลูกเหรอ มาให้พี่บุ๋มบิ๋มอุ้มก่อนกลับบ้านหน่อยเร็ว ฮ่าโอ้ไม่ให้ บุ๋มบิ๋มเออบุ๋มบิ๋มอยากอุ้มเพนด้าก่อนกลับบ้านเร็วให้อุ้มไหม ให้ปะ ให้ไหม ฮะ ให้ไหมลูก ให้ เออไม่ให้ก็ไม่ให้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  ครับครับให้แม่อุ้มไหม ให้แม่อุ้มเนาะมา เร็ว ไม่ให้ ให้บุ๋มบิ๋มอุ้มเนาะ ไม่ให้ทุกคนไม่ให้โอเคโอเคไม่ให้ก็ไม่ให้นะ นะ เอ้ยหลอกกินขนมเขาแล้วไม่ให้ก็อุ้มด้วย เครียดแล้วน่ะเครียดแล้วค่ะทุกคน บุ๋มบิ๋มก็อยากเล่นกับน้องนะคะอยากเล่นกับเพนด้า เพนด้าเขาก็หงุดหงิด ไปแล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับครับครับคนเก่งค่ะครับสวัสดีครับ อ่าไปแล้วค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ